สงกรานต์แอฟ อดีตคู่สามีภรรยาคนดัง ออกมาลงรูปร่วมเฟรมสุดน่ารัก ฉลองวันเกิดปู่ไพวงษ์พ่อหนุ่มสงกรานต์งานนี้ดูอบอุ่นและน่ารักมาก จนหลายคนชมไม่หยุด แม้จะเลิกราไปแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เสมอสำหรับคู่รักคนดังแอฟ ทักษอร และอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ล่าสุดช่วยกันเลี้ยงลูก และมักจะมีโมเมนต์เจอกันให้แฟนๆ ได้ชื่นใจอยู่บ่อยๆว่า ทั้งสองคนเลิกรากันด้วยดี โดยหนุ่มสงกรานต์เขียนแคปชั่นสั้นๆว่า Dad's Birthday หลังจากนั้นไม่นานแฟนๆ ก็มาไลค์และมอบกำลังใจให้อย่างมากมาย อาทิมีแม่แอฟในรูปรู้สึกว่าอบอุ่นมากค่ะ ครอบครัวที่น่ารักสุขสันต์วันเกิดค่ะ คุณแอฟน่ารักมาก ไม่เคยลืมครอบครัวคุณสงกรานต์เลย พาหลานมาหาคุณปู่ตลอด Happy Birthday ค่ะ คุณปู่ ที่ใครเคยบอกว่าทุกอย่างจะต้องใช้เวลา เวลาจะรักษาทุกอย่าง เวลาผ่านไปทุกอย่างจะดีขึ้น อันนี้คงเป็นเรื่องจริง เป็นต้น ขอขอบคุณภาพประกอบจาก Instagram สงกรานต์_เต